อ๋อเวลามันคลิกมันถึงจะมีไฟเว้ย
ซับ 800กว่าคนสุ่มเมาส์อันเดียวไอชิบหายงกเกินไปป่าว
ไอ้เหี้ย เนี่ย ดูดิ ไม่คือมีเมาส์แล้วก็มีเสื้ออีก5ตัวแผ่นรองเมาส์อีก2อันงกพ่อมึงดิเหี้ยนรก เย็ดแม่งเอ้ยแจกยังด่ากูอีกเหี้ยมึงนี่แม่งของจริงเลย มาแต่รู้จักมาแต่รู้จักเขาอีก บุกเกินเหรอเฮ้ยเกินไปเป้าคนดูมันก็ต้องมีช็อตอย่างนี้กันบ้างใครมันจะแบดทุกตาวะคนดูโอ้ยตาหนึ่งเฮียสมเพศนี่ไง ตาที่กูแดกไอดอลของพวกมึงอะดูไว้ดิ ก่อนที่จะ stream อะพักเดียว stream เป็นอย่างงี้ ไอสัตว์สมเพศตัวเองที่หาย
ไปบาสไปช่วยเหลือตัวเองกูไปกล่อมมันนอนก่อน
เอาไปแล้วเหรอ
เออ
ก็เมียนอนอีก
ไปหา ผู้เล่นมาช่วยไป อย่าร้องนะไม่มีกูช่วยอะ
จีจีครับจีจีทุกคนครับผม ฟุกจัด พี่ตาลไม่ stream เหรอครับไปกล่อมเมียนอนแล้วครับผมเมียมันจะไปนอนแล้ว ส่วนผม นั้นเหรอ ผมก็จะลง stream ยังไงล่ะทุกคนผมสัญญาตามแล้วนะว่าผมจะมาแล้วผมก็จะไปแล้ว <laughs> เพราะว่าผมจะไปถ่ายรีวิวเมาส์นะครับที่จะเอามาแจกคนดูครับผม โอเคเป้าทุกคนขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทุกคนที่จัดงาน
ด่าไอ้สมบัติให้หน่อยครับมันด่ากู
กล่อมหรืออะไรวะ sub ไม่อ่านนะรขอบคุณสำหรับ sub นะครับขอบคุณสำหรับ bit ทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ตี 4ไอสัตว์ แป๊บนึงขอไปเคลียร์งานวันนี้ก่อนได้ปะ
บัสมึงรู้ไหมว่ากูคือพ่อมึงตัวจริง
เอ้าพ่อมึงตัวจริงเข้าไปอีกสมเพศไอ้เหี้ยกระดอเท่าหนอนบอกเป็นพ่อกูไอสัตว์
ทำดีก็ทำได้
<laughs> ทำดีก็ทำได้เหรอ น้าบอยอะไร น้าบอยอะไรวะใครบอกน้าบอยอะไรวะ น้าบอย ไหนตี 4รับเฟซกูด้วยได้ครับผมตี 1ยังไม่ถึงเลยคุยเถอะไม่เดี๋ยวไม่ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะนั่งคุยกับพวกคุณก่อนละกันคืออย่างแรกเลยคือผมจะไปรีวิวเมาส์ที่จะมาแจก sub ไงคือผมคุยกับคุณดีๆนะถ้าเกิดคุยแล้วยังไม่เข้าใจกูจะต่อยปากมึงไงสัตว์ เย็ดแม่เอ้ย ด่ากูไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย นะบอยตามเหรอ นะบอยชวนเล่น เดี๋ยวผมไปถ่ายรีวิวเมาส์
อยู่นมเกินไปป่าวไอนรก
ก่อนนะครับ เลชาโดกูไปไหนพี่ได้พรุ่งนี้เลชาโด1 ชั่วโมงเต็มๆกูนั่งอย่างเงี้ย สนุกมากครับผม Let's go bro very good game ไม่คุยจะดูเกม เฮ้ย ฮะ เฮ้ยมึงหยิบเมาส์ให้กูหน่อยเด็กก๊อฟ หยิบเมาส์ให้กูหน่อย นี่ผมจะรีวิวเมาส์ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณดูเมาส์ก่อน มาแบบดูตาลดิ ไม่ คือถ้าเกิดผมไปดูมันใส่ท่าหมาอยู่ทำไงอะคนดู โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ไอ้เหี้ยผมโคตรรักคนดูเลยว่ะไอ้เหี้ย
กูอยากเห็นรูปแม่มึงใส่บิกินี่แค่นั้น
ไอ้สัตว์กูมา stream เที่ยงคืน ยังมาดูกูเย็ดแม่ ไอ้เหี้ย นี่สำหรับ sub ตัวนี้ที่ผมจะรีวิว Surprise motherfucker คิรินโปนะครับ เป็นมาเอาไอ้เหี้ยกับหัวไอ้สัตว์มังกรกับหัวนี่ตัวนี้ เป็น wireless นะเป็นเมาส์ wireless นะ แจกตัวนี้นะทุกคน
มึงจะทิ้งคนดู 3,000 คนได้ลงคอหรอไอแม่ย้อย
สำหรับ sub นะ เมาส์มือสองไอสัตว์มือสองพ่อมึงดิไอ้เหี้ยยังไม่กล่องยังไม่ได้แกะเลยไอสัตว์
เปรตไปหาสาวที
ตีสี่ผมยังอยู่กับพี่ไอ้เฟิร์สเองแม่งของจริงเองมาดาบที่ของจริงมาก ไก่เกาหลีแล้วก็ดันพี่ผักแล้วก็ น้อง อะไรวะน้องติง
พี่บัสครับด่าคนชื่อนัทให้หน่อยครับมันมาห้าวใส่ผมลงท้ายว่าไอบอดนัทนะครับ
ขอบคุณสำหรับ bit นะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณสำหรับ bit สำหรับ sub นะครับขอบคุณมากเลยครับผม จริงเหรอมันด่ามึงขนาดนั้นเลยเหรอ เมาส์ แกะพวกมึงดูก่อนเลยกัน กูแกะพวกมึงดูก่อนเลย เดี๋ยวกูไปรีวิวที่หลังนี่พวกมึงเห็นก่อนการรีวิวอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า แต่มันเป็นการสุ่ม sub นะครับสุ่มให้ sub นะครับผม อาจจะมีมาแจกอีกอาจจะมีมาแจกอีก ยาลูสีดำ ไอ้เหี้ยสีดำ
ไม่แจกพอตหรอ
ไอ้สัตว์สีดำว่ะ ไอ้สัตว์ เมาส์ทรงตรงด้วยอุ้ย เหี้ยเข้ามืออยู่นะจริงๆเข้ามืออยู่นะ มีแต่กล้องชัวร์เฮ้ย ไอสัตว์แม่งโคตรดีอ่ะ เฮ้ยสีดำจริง กูเปิดเมาส์ไงเนี่ยแป๊บนึงหาวิธีเปิดก่อน
เมาส์นี่ดูดปากแม่พี่ได้ไหมครับ
แป๊บนึงวะ เอาไอสัตว์ไม่มีไฟอีก มีไฟป่ะ ดูก่อน เอาไฟหาย อ๋อนี่มันจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้คนดู ไอสัตว์เห็นเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย แป๊บนึง อ๋อเวลามันคลิกมันถึงจะมีไฟเว้ย
ซับ 800กว่าคนสุ่มเมาส์อันเดียวไอชิบหายงกเกินไปป่าว
ไอเหี้ย เนี่ย ดูดิ ไม่คือมีเมาส์แล้วก็มีเสื้อ อีก5ตัวแผ่นรองเมาส์อีก2อันงกพ่อมึงดิเหี้ยนรก ยัดแม่งเอ้ยแจกยังด่ากูอีกเหี้ยมึงนี่แม่งของจริงเลย เมาส์จตุจักรเมาส์จตุจักรเขาอีกเขาส่งมาให้กูรีวิวมึงบอกเมาส์จตุจักร ชิบหายเอ้ย มึงอยากได้เมาส์อะไรอ่ะมึงอยากได้เมาส์อะไร มึงอยากได้เมาส์อะไรกันอ่ะมึงพิมพ์มาดิมึงอยากได้เมาส์ไม่ใช่ Final Mouse นะไอสัตว์กูตบปากนะ Final Mouse อ่ะ
เจกวันหน
จะไปรีวิวเมาส์ก่อน G Pro X เหรอ G Pro Superlight เหรอ อยากได้กันปะถามจริงอยากได้กันปะ อยากได้กันเปล่า เมาส์เซเว่น Final Mouse Final Mouse พ่อมึงดิ ได้ เดี๋ยวกูสั่งมาอีกตัวเลย ไอสัตว์ รางวัล อันหนึ่งรางวัลใหญ่เป็น G Pro Superlight อยากได้สีอะไรกันอ่ะคุณนั่งดูตรงนี้เลยอยากได้สีอะไร อยากได้สีอะไร สีอะไร G Pro Superlight สีอะไรล่ะไม่พิมพ์มึงต่อยปากแม่งไอ้เหี้ยสีขาวนะ ได้โอเคเดี๋ยวกูซื้อมาแจกซับ
อยากได้ขนตูดเมียมึงอะบัส
กูสัญญาเลย มึงดูนิ้วก้อยกู ถ้าเกิดนิ้วก้อยนิ้วเดียวมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดนิ้วกลางอ่ะนิ้วนางมันจะเป็นอย่างนี้ แค่นั้นเอง
เมาส์ที่ดูดปากแม่มึงได้
กูซื้อมาแจกจี เพิ่มอีกรางวัลหนึ่งจาก9รางวัลเป็น10รางวัลนะรางวัลใหญ่เป็น G Pro Superlight รางวัลที่2เป็นเมาส์นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแผ่นรองเมาส์ของ Full Sense แล้วก็เสื้ออีก5ตัว ตามนั้นนะคนดู เจอใน Discord เดี๋ยวผมจะแจ้งดาบไป ไอ้เหี้ยเหมือนคนขายของไอ้สัตว์เหมือนแบบไลฟ์สดขายพระไงไม่รู้อะ <laughs> ใครจ้างกูขายเมาส์ปะ
พี่ครับด่าคนชื่อนัทให้หน่อยมันด่าผม
ใครจ้างกูขายเมาส์ปะ ใครจ้างกูขายเมาส์ไหม รีวิวโคตรดีกูบอกเลย มีเสื้อ johnolsen ป่ะพี่บัสอ่านแชทกูไอสัตว์มี แจกน้อยสัตว์ แจกน้อยสัตว์ มีรางวัลเป็นขนพี่บัตไหมขนสั้นอยู่ดิตอนนี้เพิ่งโกนไปเพิ่งขโมยที่โกนหนวดของไอ้ตาโกนไปขนมันจะสั้นๆหน่อยเลยน้อง ก่อนแจก อ่านดิดดาบก่อน ไอ้เหี้ยดาบกูโอ้โห ของซับ ขอบคุณสำหรับซับสำหรับบิดนะครับทุกท่านขอบคุณมากเลยครับผม ใครที่ถามถึง MGS 88 ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ครับกำลังไปเอาระบบเมืองนอกมา ไม่ต้องงงเดี๋ยวมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ส่วนตอนนี้กูแจกเมาส์ก่อนแค่นั้นเอง แจกเมาส์แจกเสื้อแจกแผ่นรองเมาส์ แป๊บนึงแต่ผมขยับก่อน แต่อันนี้ผมขอไม่แจกนะคนดูผมบอกเลยว่าผมขอไม่แจกนะ อันนี้ผมรักมากเลยว่ะ อันนี้ผมขอไม่แจกนะครับสีแดงมือหนึ่งยังไม่ได้ใช้เลย ผมรักจริง
รักนะไอเต้าสลิ่มของเขา
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กินใหม่ยังอยู่เลยยัดแม่ กูซับไม่อ่าน อ้าวไอ้เหี้ยตาลขอบคุณมากเพื่อนรัก นี่ดูแผ่นเนียนๆในสัตว์มือหนึ่ง
เมาส์จิตเลยไม่เอาอย่างอื่น
กูไม่แจกอันนี้กูเก็บไว้ใช้นะคนดู ชอบมากสีนี้ผมชอบมากเลย